รองอ๋องมานั่งเป็นประธานอยู่เกิดวันไหนผมเมาอากาศในสภามาท่านประธาน ที่โดนขับออกมา ที่เคารพครับกับผมครูมานิตสังพุ่มสมาชิกพรรคเพื่อไทยก่อนที่ผมจะอภิปราย แล้วทุกคนบอกท่านประธานที่โดนขับออกมาท่านประธานที่โดนไล่ออกมาเลย ศักดิ์ศรีความสง่างามที่นั่งอยู่บนบัลลังก์มันอยู่ตรงไหน ฝากไปยังผู้มีอำนาจในพรรคก้าวไกลด้วยโดยเฉพาะที่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่เข้าใจกติกา เข้าใจกฎหมายนี่ไม่ได้พูดถึงคนในพรรคนะคนที่อยู่เบื้องหลังในพรรคอย่า ไปทำบาปอนาคตกับน้องๆเขาเลยอดทนอีกสักหน่อยเถอะที่คุณบอกคุณอดทน นะครับอย่าฆ่าตัวตายวันนี้เลย อยู่ๆถ้าเกิดว่าวันนี้ รองอ๋องมานั่งเป็นประธานอยู่เกิดวันไหนผมเมาอากาศในสภามาท่านประธาน ที่โดนขับออกมา ที่เคารพครับกับผมครูมานิตสังพุ่มสมาชิกพรรคเพื่อไทยก่อนที่ผมจะอภิปราย แล้วทุกคนบอกท่านประธานที่โดนขับออกมาท่านประธานที่โดนไล่ออกมาเลย ศักดิ์ศรีความสง่างามที่นั่งอยู่บนบัลลังก์มันอยู่ตรงไหน หมายถึงว่าคุณหมอไม่ยอมลาออกแต่คุณหมอยังนั่งอยู่ใช่ไหมเฮ้ยมันขัดรัฐธรรมนูญดิ
ใช่
รัฐธรรมนูญไม่ให้มันก็ขัดรัฐธรรมนูญดิมันไม่ได้มันผิดอันนี้มันผิดใหญ่หลวงนะขัดต่อรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมันเขียนไว้ชัดเจน ว่าพรรคการเมืองที่มีผู้นำฝ่ายค้าน ที่เป็นพรรคใหญ่อันดับหนึ่งและมีผู้นำฝ่ายค้านอยู่แต่มานั่งเป็น ผู้บริหารที่ฝ่ายบริหารเป็นรัฐมนตรีเป็นประธานเป็นรองประธานไม่ได้นี่มันขัดต่อรัฐธรรมนูญ อันนี้หนักเข้าไปอีกมันดื้อไปไม่ได้ มันมีอย่างเดียวที่คุณคิดกันว่าจะเลี่ยงบาลีก็เรียกเลี่ยงบาลีแต่มันกลายเป็นการเลี่ยงบาลีที่ใหญ่โตมโหฬารและมันเป็นมาตรฐาน ของสังคมที่ของสังคมทางการเมืองที่เสียหายมาก เพราะอย่าลืมว่าตอนที่หมอขึ้นไปเป็น voter ส่วนหนึ่งก็มาจากพรรคเพื่อไทยครึ่งหนึ่ง เรา141คนวันนั้นไม่มีขาดแม้แต่เสียงเดียว ยกมือให้หมออ๋องแล้ววันนี้หมออ๋องจะมาเลี่ยงบาลีโดยไปอยู่พรรค2คน นะครับพรรคเป็นธรรม2คนแล้วขึ้นมานั่งเป็นรองประธานนี่มันโอ้มัน ก็จริยธรรมก็ต้องมาว่ากันอีกต่อไป
แสดงว่าอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากที่ประชุมด้วยไหมคะในอนาคต
อย่างน้อยๆพี่รับไม่ได้ ในฐานะที่แม้กระทั่งว่าเขาไม่ใส่สูทขึ้นบัลลังก์พี่ยังไปคุยกับเขาส่วนตัววันหลังไงพี่ได้เห็นหน้านะ อย่าว่าแต่โดนขับออกเลยนี่พี่คุยกับเขาส่วนตัวมาแล้วนะว่าของ เธอทำหน้าที่ได้ดีพอสมควรถึงแม้ว่าเธอไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองในสภามามากแต่การทำหน้าที่ทำให้แต่พี่ขอร้องอย่างหนึ่งว่า ไอ้ข้างล่างเนี่ยพรรคของเธอเนี่ยจะไม่ผูกไทจะ นุ่งกางเกงในมาประชุมพี่ก็ไม่ได้ว่าหรอกเพราะพี่ไม่ได้มีส่วนปฏิสัมพันธ์กับเขา แต่เธอเนี่ยพี่เป็นคน voter ให้เธอเป็น รองประธานนะอย่างน้อยก็หนึ่งเสียงจากพี่นะที่นับในวันนั้น แล้วท่านอยู่บัลลังก์นี่คือท่านเป็นเวลาพี่พูดนี่ท่านประธานที่เคารพนะ ฉะนั้นสมาชิกในพรรคที่ไม่ใส่รองเท้ายางมาใส่รองเท้าแตะมาประชุม ก็จะแต่งตัวเป็นยังไงก็สิทธิ์ของเขาเพราะประชาชนในพื้นที่นั้นเลือกเขามา แต่หมออ๋องขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้นนี่พี่คนหนึ่งเป็นคนเลือกเขาด้วย ฉะนั้นต้องรักษาภาคเกียรติภูมิของคนเลือกด้วยแบบพี่มาจะเป็นผู้แทนสุรินทร์เนี่ยพี่มาสภาแต่ละครั้งนี่พี่ต้องคิดถึงคนสุรินทร์นะว่าเรามาทำอะไรเรารักษาคนสุรินทร์ไว้ได้ไหม เรารักษาพื้นที่ไปได้ไหมไม่ใช่มาแล้วมันไม่มี มาทำให้มันเสียหายมาทำให้มันเสียชื่อเสียงของเพราะผู้แทนเนี่ยมันเป็นตัวแทนของประชาชน นะครับ มันเป็นตัวแทนประชาชนเขาก็ต้องคิดเขาเอาเองเขาจะแต่งตัวมันยังไงจะทำไงแต่หมออ๋องนี่ไม่ได้เพราะหมออ๋องเนี่ยพวกพี่เป็น voter เขาด้วย นะครับนี่เขาจะไปสิงคโปร์เห็นไหม ใช้งบสภาเดี๋ยวล้านกว่าไปดูงานเนี่ย นี่เขาไปในฐานะรอง ตัวแทนประเทศไทยนะไปดูงาน นี่จะไปบินไปเร็วๆเนี่ยไปสิงคโปร์เนี่ย ที่ใช้งบของสภางบรองแต่ว่าเป็นสิทธิ์ส่วนตัวที่เขาใช้ได้เพราะเป็นงบของรองประธานสภา แต่เขาไปในนามของตัวแทนประเทศไทยนะ ไม่ได้ไปในฐานะคุณปฏิพัฒน์นะเพราะใช้งบหลวงไปตั้งล้านกว่า เอาไม่ว่ากัน คุณไปทำชื่อเสียง แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณโดนขับออกไปแล้วแล้วคุณเป็นรอง ประธานสภาแล้วคุณไปต่างประเทศเกิดนักข่าวสิงคโปร์ก็ถามอ่ะ หรือนักการเมืองในสิงคโปร์ก็ถามอ่ะ มันอายเขาไหมล่ะเป็นรองประธานที่โดนขับออกมาแล้วยังมาเป็นรองอีกพรรคมีผู้แทนอยู่สองคนอย่างนี้ ก็ต้องคิดให้หนักกันแล้วกัน นะครับ
ตอนนี้เรื่องแบ่งกรรมาธิการเรียบร้อยดีไหมคะหรือว่ายังจะต้องคุย
ยัง แต่น่าจะจบลงด้วยดี นะครับพี่คิดว่าน่าจะจบลงด้วยดีเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะ ไม่มีคนไปนั่งประสานแบบพี่มันนักประสานเพราะพี่มาจากครูบาอาจารย์ นะครับมันก็ต้องหา ที่ลงกันได้แหละ อย่าไปซีเรียสมันมากเพราะว่าเรื่องกรรมาธิการเนี่ยอาจจะ ยังดนตรียังคุยกันคนละคีย์กันนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตโดยเฉพาะพี่เองเนี่ยพี่นั่งมา พี่เป็นกรรมาธิการปปชเนี่ย จริงเพียงแต่ว่า ทุกอย่างที่เราคิดไม่ว่าการดำรงชีวิตยังไงอย่าคิดอะไรที่ต้องการมันต้องได้ทั้งหมด ไอ้นั่นก็ของกูไอ้นี่ก็ของกูมันก็ไม่มีที่เก็บนะ มันต้องของบ้างของเราบ้างมันถึงจะมีที่เก็บมันเฉลี่ยกันได้
สัปดาห์นี้จะจบไหมคะใน
ต้องจบ
ถึงขั้นต้องจับฉลาก
ถ้าไม่จบจริงๆก็เหมือนกับรองพิเชษว่าเลยเสนอจับฉลากเลย
ต้องถึงขั้นนั้นไหมคะ
ถ้าจับฉลากไม่ได้อาจจะต้องเข้าไปใช้ voter กันใน voter เลย voter ว่าเลือกใครกันเลยใครเสนอมาเป็นประธานในคณะนั้นก็ไอ้คณะที่มันมีปัญหา ก็ต้องโหวตกันเราเลยใครชนะก็เอากันไปเลย งดใช้ข้อบังคับกันเลยให้สมาชิกงดใช้ข้อบังคับถ้าอยากทำให้มันยุ่งแต่ก่อนที่มันจะยุ่งต้องหาข้อยุติที่มันดีกว่า ข้อยุติที่ดีกว่าพี่คิดว่าน่าจะคุยกันได้นะน่าจะตกลงกันได้น่าจะตกลงกันได้
ครูวันนี้วิปก็จะมีการคุยกันเรื่องนี้ก่อนไหมคะวิปรัฐบาลจะมีการคุยเรื่องกรรมาธิการนี้ด้วยไหมคะ มี
ไม่น่าจะคุยกันถึงขั้นนั้นครับไม่น่าจะคุยกันนั้นเพราะเรื่องกรรมาธิการมันเป็นเรื่องของแต่ละพรรค โดยเฉพาะปัญหาที่มันมีวันนี้ก็คือพรรคใหญ่สองพรรค นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเก่ามา รอยก็เรียกว่าอะไร รอยช้ำเก่ามาด้วยหรือเปล่าถ้ามันไม่มีรอยช้ำเก่ามามันก็คุยได้ มันมีอยู่สองพรรคเองวันนี้ที่มีปัญหาคุยกันคือพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเพราะต่างคนต่างก็ได้10แล้วเขาก็ได้เพิ่มเป็น11แต่ว่าวันนี้บางเรื่องเราก็เห็นแล้วว่าน้องๆเขายังมีอาการเก่าแผลเก่ามาคุยมันก็อาจจะจบยากแต่ถ้าคุยกันแบบเก่าในสมัยที่เราเป็นพี่เป็นน้องกันเราอยู่ฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ยพี่ไม่เห็นอะไรที่มันยุ่งยากอะไรที่มันมีปัญหาเลย